สวัสดีครับพบกับสปี นี่เป็นทริปแรกในรอบ 3-4 ปี ถึงว่า 3 ปี ครับก็ วันนี้เราจะไปโรงเรียนสอนคนตาบอดที่จังหวัดแพร่กันนะครับ ก็จะเป็นการร่วมทริประหว่างหลายๆกลุ่มนะครับที่ได้ยินมามีประมาณ3กลุ่ม ไม่รู้ถึงหรือเปล่า ส่วนจะชื่อกลุ่มอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยไล่กันทีหลังนะครับ แต่ตอนนี้ก็6 โมงครับ6 โมงกว่า ตามฟอร์มของสพีนะครับ ก็คือนัด 6:30 ก็อาจจะเลทนิดหน่อยครับเป็นปกติ
We've been away for quite some time, and I kind of like it. I wouldn't mind if you stayed away for quite some time. You're just in the way now, not trying to slow down. I don't need to lie. I'm falling down, but I'll be fine. And when you think I've lost my mind, it's probably gone, but I'll be fine. Thinking of you and keeping it silent. My mind's been racing, my mind's been violent. Dreaming of you and waking to silence. I'm still alone now, not trying to slow down. I don't need to lie. I'm falling down, but I'll be fine. And when you think I've lost my mind, it's probably gone, but I'll be fine. I'll be fine. Yeah, I'll be fine. Yeah, I'll be fine. I'll be fine. I'll be
เนาะเอ๊ะตรงนี้ต่อขาลงมาก เนี่ยโค้งเกือบเลย ขาต้อง ก็เนี่ยครับ ขี่กันมันทุลักทุเลมากครับทางนี้แบบเละเละตลอดทางเลยครับ
แต่กูว่ากูทุเรศแล้วนะไอ้นี่ขี้เลยเหรอ
มึงจะเอากิ่งไม้ไปแล้วกูเก็บมา ไป ครับถึงแล้วครับโรงเรียนคนตาบอด จังหวัดแพร่นะครับส่วนชื่ออะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ ก็โหเป็นการรวมกลุ่มของตอนเหนือ ภาคเหนือสายตอนล่างนะครับได้เยอะมากครับถือว่าเยอะมากหลายกลุ่มครับ กลุ่มอะไรว่ากันอีกทีครับผมก็ไม่รู้จักครับ สวัสดีครับ
บอล ลืมตัวทำบุญหมดเลย บอลทำเสร็จแล้วก็มายืมในกองนะ
1,700นะครับข้างหลังครับเป็นบรรยากาศนะครับสำหรับที่แต่ละกลุ่มที่มา ของมาช่วยเหลือโรงเรียนคนตาบอดที่จังหวัดแพร่นะครับ ของเยอะมากครับหลายกลุ่มมากครับ เป็นการรวมกลุ่มภาคเหนือตอนล่างได้เยอะมากครับ ผมเห็นแล้วก็ชื่นใจแทนเด็กๆนะครับ ไรเดอร์
เป็นคน ธรรมเนียม
โอ้ครับกลุ่มอะไรกันบ้างผมก็ไม่รู้เลยพี่ ลองไล่ชื่อให้ฟังครับ
วันนี้มีอยันยนต์
ครับ
มีสฟี มีน้อยสี
ครับ
โนโว
ครับ
มีล้อเล็กเวียงโกสาย
ครับ
มี56สกูตเตอร์
ครับ
แล้วก็อีกมากมายครับ
ครับโอเคขอบคุณพี่เอกมากครับเดี๋ยวจะขึ้นเครดิตให้ครับ
สุดท้ายเราคงได้เพียง บอกลา จบแล้วทุกสิ่งที่ฉันมี เพียงเธอไม่เคยถาม สุดท้ายเราคงได้แต่เพียง
ข้างหลังครับก็จะเป็นการร้องเพลงขอบคุณ พวกเรานะครับที่เอาทั้งเงินทั้งสิ่งของที่มาช่วยเหลือเด็กๆโรงเรียนคนตาบอดที่จังหวัดแพร่อำเภอเด่นชัยเนี่ยนะครับก็ เป็นคลิปแรกในรอบหลายๆปีของผมนะครับถ้าพูดตกหล่นผิดถูกบ้างก็ขออภัยครับก็อาจจะตื่นกล้องเล็กน้อยฮะ พี่ให้การต้อนรับดีมากครับ รู้สึกถึงความอบอุ่นของ เด็กๆที่มาต้อนรับพวกเรานะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเดินทางไปพระธาตุช่อแฮกันต่อครับก็ไปข้างในตัวจังหวัดแพร่อีกนิดนึงครับ บางกลุ่มก็ทยอยเดินทางนำไปแล้วนะครับแต่บางกลุ่มก็ยังปักหลักอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวจะตามกันไปนะครับโอเค
เพียงเธอไม่เคยถาม สุดท้ายเราคงได้แต่เพียงคงได้แต่เพียงเราคงได้แต่เพียง เราคงได้แต่เพียงเพียงเธอไม่เคยถาม
ก็เดี๋ยวเดินทางไปพระธาตุช่อแฮกันต่อครับก็ไปข้างในตัวจังหวัดแพร่อีกนิดนึงครับ บางกลุ่มก็ทยอยเดินทางนำไปแล้วนะครับแต่บางกลุ่มก็ยังปักหลักอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวจะตามกันไปนะครับ
สุดท้ายเราคงได้แต่เพียงคงได้แต่เพียงเราคงได้แต่เพียง เราคงได้แต่เพียง
ก็เดี๋ยวเดินทางไปพระธาตุช่อแฮกันต่อครับก็ไปข้างในตัวจังหวัดแพร่อีกนิดนึงครับ บางกลุ่มก็ทยอยเดินทางนำไปแล้วนะครับแต่บางกลุ่มก็ยังปักหลักอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวจะตามกันไปนะครับ ครับเมื่อกี้เราออกจากพระธาตุช่อแฮมาไม่ไกลครับก็อยู่ร้านริมบึงครับ ยอดครับบรรยากาศดีครับมีทิวทัศน์โอ้โห คนเยอะแยะมากมาย
ไงรวมกันอยู่แล้วบอกข่าวเดี๋ยวรวมกันอยู่แล้วครับเพราะอันนี้ก็ยังมาไม่ครบยังขาดอีกตั้งหลายคน
แบบพี่หายไปนานเลยอ่ะ
2-3 ปีอะ
เอาไปแบบลืมโลกเลย
ครับ
ครับครับเจอกันครับเจอกันครับ ครับเจอกันครับเจอสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกลับก่อนแล้วครับกลับก่อนครับ เจอกันครับเจอกันครับ มีสระฟรีสระฟรี ตอนนี้เราก็อยู่แถว บริเวณ วิปัสสนาลัยครับก็ออกจากกุฏิมาได้ไม่เท่าไหร่ครับ ก็ถึงบ้านแล้ว สำหรับคลิปแรกในรอบหลายปีครับผมเลยจะ ตัดภาพไปที่เพียงแค่ตรงนี้นะครับเพราะว่า ตัวเองก็แย่ครับแล้วก็สมองเบลอครับคิดอะไรไม่ออกครับแต่กล้องยังโอเคกันหมดครับโอเคครับผม ไปเจอกันครับ